พุทธะลงมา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 อีกาปากเหล็กลงมาพ่อพญายมก็ดีข้าขอเบิกอีกาปากเหล็กส่งมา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 เวสาพุทธะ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 อีกาปากเหล็กเวสาพุทธะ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 จิกมันขึ้นมาจิกมันขึ้นมาจิกขึ้นมาเวสาพุทธะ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 อุตกาโมละเพบุตังธนกาโมละเพธนังมติกาเยกายะยายะเทวนังเปียตังทุตวาอิติปิโสภวายามะราชาโนถาเวสสุวรรณโน มะละนังสุขังอรหังโตนะโมพุทธายะเวสะพุทธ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 ะไม่ต้องให้หลงให้เหลือนะไม่ต้องให้เหลือนะเวสะพุทธะเวสะพุทธะเวสะพุทธะ เวสะพุทธะเวสะพุทธะเวสะพุทธะอีกาปากเหล็กจงมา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 จิกมันไปจิกมันขึ้นไปจิกมันขึ้นไป จิกหนอนมันขึ้นไปจิกมันขึ้นไปจิกมันขึ้นไปเวสะพุทธะเวสะพุทธะเป็นอาหารของพวกเจ้าจิกมันขึ้นไปเป็นอาหารของพวกเจ้าเวสะพุทธะเวสะพุทธะเป็นอาหารของพวกเจ้าเวสะพุทธะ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  ตกาโมละเพวตังนกาโมละเพทนังอธิกาเอกายะนะ อีกาปากเกตจากขุมนรกนะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจิกมันจิกมันจิกมันขึ้นไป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 นะเอาให้หายแต่วันนี้เวสะพุทธะเวสะพุทธะเอาให้เหลือแค่โลกของมนุษย์ก็พอนะมนุษย์ก็มีเลือดมีเนื้อมีเนื้อหนังมังสานะไม่ต้องไปหาแพทย์ของมนุษย์นะแต่สิ่งที่ตาไม่เห็นนะที่เกาะเขาอยู่นะจะหายนะตรงนี้ตะโล่งตรงนี้นะตะโล่งนะตอนนี้เวสะพุทธะเวสะพุทธะสิ่งที่โล่งตอนนี้คือสิ่งที่ตาไม่เห็น